คนค้นคน
ท่านผู้ชมครับ บั้นปลายของชีวิตคนเราในยามชรา ไม่ว่าชีวิตกำลังเดินทางเข้าหาความตาย หรือว่าความตายกำลังเดินทางเข้ามาใกล้ชีวิต สุดท้ายก็ถึงที่หมายเดียวกันครับ ท่ามกลางความกังวลและการลุ้นระทึกว่า หวยจะไปออกที่ใครเป็นคนแรกในคณะลิเก ถึงวันนี้มีคำตอบแล้วครับ
แล้วฝนตกแบบนี้ได้ไปเล่นลิเกบ้างไหมคะ
ไม่เคยชอบไม่เคยพอใจ
ฮะ
ผมไม่เคยพอใจมึงนี่
เป็นไรอ่ะ
แฟนตายเลย
อ๋อยายเสีย
ไม่กี่วันนี่
จัดงานจัดเลยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ๋อ ก็เลยยังไม่มีจิตใจจะทำอะไร
ไม่ค่อยรู้ชู้ไม่ใช่
คือถ้ามองกันนี่เรามองออกว่าแกเศร้า แต่แกไม่บอกใคร ขึ้นไปนั่งกินข้าวในห้องครัวได้นี่แกจะน้ำตาไหล
ว่าในเดินป้านะตั้งไงแกเหมือเปิดปลายน้ำตาตั้งไง ถ้าเพื่อพอแกว่าแน่นนะออกแกในสังเกตนะแกจะเป็นการเสียใจหมาว่า
เมื่อมีสิ่งที่ว่าตัวเองรักชอบจากไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตใจเขาทุกข์ก็เลยทำให้แกนี่ เป็นส่วนหนึ่งที่ต้อง เสียชีวิต
การจากไปของยายเจียมเมียรักผู้ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมายาวนานหลายสิบปี และก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าและมีความหมาย สำหรับตาพ่วงมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ นอกจากจะสร้างความตรอมใจความบอบช้ำให้กับชายชราผู้ที่เป็นเสาหลักของคณะลิเกอย่างตาพ่วงแล้ว มันยังได้พรากเอาแรงบันดาลใจหรือว่าความกระตือรือร้นที่จะมีชีวิตอยู่ไปจากชายชราจนหมดสิ้นนะครับ เพียง 40 วันหลังจากการจากไปของยายเจียม ตาพ่วง ชายชราผู้แพ้ใจนะครับ ก็จากโลกนี้ตามภรรยาไปด้วยความตรมตรอม พรุ่งนี้ครับศพของตาพ่วงก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปที่เชิงตะกอนนะครับ ก่อนที่จะถูกเผามอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน ถ้าหากว่าโลกหลังความตายมีจริงและมันอยู่ที่ไหน ตอนนี้ตาพ่วงก็คงจะอยู่ที่นั่นแหละครับ แล้วก็คงจะได้พบกับยายเจียมผู้เป็นภรรยาซึ่งล่วงหน้าไปรออยู่ก่อนแล้วนะครับ ที่นั่นตาพ่วงจะได้เล่นลิเกป่ากับคณะอีกหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ ทราบแต่ว่าถ้าจะรอให้ครบคณะนี่ตาพ่วงคงต้องรออีกนานเลยครับ แต่ว่าที่นี่ ในงานศพตาพ่วงคืนนี้ คณะที่ยังเหลืออยู่ข้างหลังไม่รอแล้วล่ะครับ พวกเขารวมตัวกันเพื่อที่จะทำการเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อหัวหน้าคณะผู้ที่ล่วงลับไปของพวกเขา จะเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ
ในตระกูลก้มครับ ไม่ว่าเป็นฝ่ายยิ่งฝ่ายชายจะรำเป็นกันหมดทุกคนครับแต่น่าเสียดายครับ คนที่รำเป็นก็มีอายุ40-50กันไปยังรุ่นล้านรุ่นเล่นนี่ไม่มีใครแสดงต่อเพราะเวลานี้กับเศรษฐกิจ และการครองชีพไม่เหมือนเมื่อก่อน จะหมดจะรองรำเต้นเพลงอยู่ไม่ได้ ไม่พอกินครับคืนนี้ผมมาแสดงให้แต่พบน้องพวงครับข้อดวงปฏิสนธิวิญญาณของน้องพวงจงไปสู่สุคติเพราะน้องพวงรักศิลปินนี้เป็น น้ำนึ่งใจเดียวครับฉะนั้นในคืนนี้ผมในจะรำส่งให้กับดวงวิญญาณของน้องพวง อารุณ ยาเริกเบิกราจางเกิด
หลังจากนี้ไปนี้อนาคตของคณะลิเกคณะนี้นี่จะไปยังไงครับนี่
ก็ต้องทำเรื่อยๆ
คือไม่มีตาพวงแล้วก็คณะลิเกอย่างอยู่ คนอื่นๆเขายังยากให้มีต่อไปไหมครับ
ถ้านี้
ดูจากความคึกคักของผู้แสดงแล้ว อนาคตของลิเกป่าคณะนี้ คืนนี้ไม่ใช่คืนสุดท้ายของการแสดงอย่างแน่นอนครับ แต่สำหรับคุณยายเมี่ยม ถึงแม้ว่าคุณยายจะยัง อยากแสดงอยู่นะครับ แต่ดูท่าทีสุขภาพของคุณยายไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยแล้วครับ
หมอก็บอกว่าอย่าให้เจ้าฉุนอย่าให้เจ้าไปยกนู่ยกนี่อะไรนะแต่ว่าลุง พยายามก็คือว่าอย่าให้ลมถ้าลมได้ก็เป็นอัมพาตนั่นแหละ
เป็นห่วงตรงนี้แกว่าคือแกร่างกายก็ไม่สมบูรณ์แกก็แก่ แต่แกว่าแกบ่อย
แกยังอยากรำไหม
แกยากบ่อย
ไอ้กลัวมาไม่ใช่กลัวไว้ไม่รู้นึกได้จะถึงว่าเวลาก็เลยก็เรา ก็ต้องไปจากนั้นนะ ตามใจที่อยู่ตรงไหนกันถึงเวลาก็ ตายอย่างนั้นยายว่าถ้ามีก็ยายแล้วมีก่อนเพื่อนนะก็ยายเจ็บมานานแล้วนู่น
อ๋อนี่
แต่ว่า ไม่มีมามันไม่มีปัญหาเลยมันมาไปเฉยๆยาย
ยายแล้วลิเกนี่ก็มันจะสูญหายไปพร้อมกับตาพวงไหมอะค่ะ
นี่มันไม่รู้ถึงว่าเคยตายไปก็มีคนรับ ทำภาระนะ ไม่เยียนมือ มาหมดไหม
นี่ยายเชื่อเลยว่ามันจะไม่หมด
ฮะ
ยายเชื่อเลยว่ามันจะไม่หมด
ไม่หมด
แหล่ทวดเล่นลิเก้ก็แหล่ทีวีชอบได้มาวะ
แหล่ทวด
จริงเหรอแต่ จริง
จริง
ไม่ชอบแหล่ทีวีมาวะ
ชอบแหล่ทวดมา
ทีวีนุกว่านะ
ทวดนุกว่า
จริงเหรอ
จริง
ได้ไปแหล่ทวด เล่นบอยบอลอาร์ต
บอยเนี่ย
ชอบไม่ชอบอะ ชอบ แต่อยากเล่นลิเกแบบทวดมั้งปะ
ยากแต่เล่นไม่ได้
อ้าว ฮัดเลย
ไม่ฮัดไม่ได้
อ๋อ ฮัดเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นนะ
นี่ถ้ามันพูดไปกับยายอะ แบบ
ยายเสียได้ดีแต่ว่าทำเพื่อมันจำเป็นนะลูกเด็กเล็กๆเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใครมาหัดเขาเรียนหนังสือเลย เขาเรียนหนังสือเรียนหนังสือหนังสือพอรุ่นวันนี้ก็เขาเรียนหนังสือ
เขาไม่สนใจกันนะ
เขาไม่สนใจเลยไอ้พวกพันนี้นั่นคือว่า เต้ยีเก้ไม่ใช่ว่ายีเก้ ไม่ใช่ว่ายีเก้อ๋อสังคมเกินการนะมันมีแต่ว่า สนุก ในบ้าน ก็ มันไม่ใช่ที่ดีที่ดีแล้วเนี่ย มันได้แต่พอว่า ลิเกป่า
ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากสังเกตให้ดีนะครับตามรายทางที่ทอดยาวไปสู่อนาคตนั้น มักจะมีเศษซากปรักหักพังของอดีตถูกทิ้งขว้างระเกะระกะอยู่สองข้างทางเสมอครับ ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตก็ได้นะครับด้วยภาพฉายง่ายๆว่า ในอดีตนั้นในการที่ผู้คนจะดิ้นรนนะครับหาอยู่หากินให้พออยู่พอกิน ยังสามารถที่จะแบ่งเวลาหรือว่าเจียดเวลาครึ่งหนึ่งของชีวิต มารังสรรค์กิจกรรมนันทนาการจนกระทั่งสามารถที่จะงอกงามเติบโตกลายเป็นศิลปะวัฒนธรรมสืบทอดมายาวนานกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่ว่าในปัจจุบันนั้น ในการที่จะหาอยู่หากินให้พออยู่พอกินนอกจากจะยากเข็ญแล้ว ยังต้องจับจ่ายเวลาแทบทั้งหมดของชีวิตไป ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังต้องทิ้งขว้างศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ กว่าจะสรรสร้างขึ้นมาได้ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานนะครับให้สูญหายหรือว่าสาบสูญไปอย่างน่าเสียดายอีกด้วย เมื่อนึกถึงสภาวะหรือว่าสภาพที่เป็นเช่นนี้แล้วก็ ออกจะวังเวงอยู่ไม่น้อยใช่ไหมครับเราจะมีชีวิตที่น่าอภิรมย์ในสังคมที่จะต้องเป็นอย่างนี้ ในอนาคตต่อไปได้อย่างไร นั่นเป็นเรื่องที่ต้องเป็นการบ้านของแต่ละคนแล้วนะครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นการเดินทางลงพื้นที่ของน้องๆชาวค่ายกว่า 80 ชีวิต จากชมรมราชภัฏอาสา สถาบันราชภัฏเพชรบุรี กับกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนตระเวนชายแดน บ้านป่าหมาก กิ่งอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โรงเรียนตชด.บ้านป่าหมากนี้เนี่ยอยู่ในเขตทุรกันดารขาดความเจริญในลักษณะต่างๆเนี่ยอยู่มาก มหาวิทยาลัยก็เลยทำโครงการค่ายราชภัฏอาสาปวงประชาร่วมใจ
งานหลักก็คือสร้างห้องสมุด เพื่อให้เด็กเนี่ยได้มาหาความรู้
อยากให้น้องๆได้มีความรู้มากๆมีสถานที่เรียนเหมือนกับคนข้างนอกเขาอะค่ะ
เด็กเหล่านี้ก็เป็นอนาคตของชาติอีกต่อหนึ่งถ้าเราพัฒนาตรงนี้เขาอาจจะไปพัฒนาประเทศชาติให้มันดีขึ้นไปก็ได้ค่ะ
พวกเขาจะทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จหรือไม่ กิจกรรมแห่งปณิธานและความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในสัปดาห์หน้า
การทำงานครั้งนี้ต้องสำเร็จ
ท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันคืนนี้นะครับ อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมทั่วประเทศครับ ร่วมกันเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานะครับ เงิน 100 บาท ท่านจะได้รับสายรัดข้อมือเรารักพระเจ้าอยู่หัว อย่างเช่นที่ผมใส่อยู่ในขณะนี้นะครับ1เส้น พร้อมกับไปรษณียบัตรแบบนี้ครับ1ใบ เพื่อเขียนคำถวายพระพรนะครับ เมื่อท่านได้รับแล้วเขียนคำถวายพระพรแล้ว ส่งได้ครับตามตู้ไปรษณีย์ทั่วประเทศทุกจุดครับ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย รายได้ทั้งหมดจากโครงการนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ จะนำขึ้นทูลเกล้าถวาย เพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยครับ คนค้นคนคืนนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอังคารหน้า เวลา 4 ทุ่มทาง Modern Nine TV ครับสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์เซียงเพียวมอบทุนสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะลิเก พ่วงศรีวิชัย ศิลปินบันเทิง เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท นัดรวมพลคนคอเดียวกันในงานครบรอบ 4 ปีทีวีบูรพา 15-16 กรกฎาคมนี้ ณ อาคารเฉลิมพระบารมี 50 ปี ซอยศูนย์วิจัย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ กรุงเทพ
จากชายผู้ล้มเหลวในชีวิตครอบครัวที่ออกบวชเพียงเพราะต้องการอาศัยชายคาวัดหลบลี้ปัญหาทางโลก พระรูปหนึ่งได้ค้นพบทั้งคุณค่าของชีวิตและจุดหมายในการเป็นพระ
พระพุทธรูปในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีประมาณอยู่100,000 องค์ หวังว่าชีวิตแก่ๆที่เหลือตอนนี้นะกู้คืนกลับมาสัก 1% ก็คือ1,000 องค์
ถ้าทำไปได้ถึง 1,000 องค์แล้วยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่
ก็
ก็จะ
ทำต่อ
พระซ่อมพระ คนค้นคน อังคารที่ 16 พฤษภาคมนี้